มาวัดจิตวัดใจตัวเองนะ วัดเนี่ยคำว่าวัดเนี่ย มาขัดมาเกาไม่ใช่มาสนุกสนานร้องรำทำเพลง ฮะไม่ใช่มาทำพิธีกรรมแบบว่าแบบอย่างเงี้ย ฮะ มันจะไปรู้เรื่องอะไรศาสนามันก็เลือนหายไปห่างสิพระอรหันต์ก็ห่างจากใจคนสิเพราะไปเอาพิธีกรรมอ่ะไปเอาวัฒนธรรมน่ะเป็นศาสนา ฮะ โอ้ หลั่งไหลไปทานร้อยล้านพันล้านเห็นไหม ได้บุญแล้วขึ้นสวรรค์ชั้นภพนั้นภพนี้ จะได้แต่ภพดีๆไง ภพไหนละดี การเกิดเป็นทุกข์อย่างยิ่งไหนภพไหนมีความสุขถามหน่อยสิ ศาสนาพุทธไม่ได้สอนอย่างนั้น พระพุทธเจ้าของเราไม่ได้สอนนะการเกิดเป็นทุกข์อย่างยิ่ง มันก็ง่อยเปี้ยเสียขาไปหมดสิ เพราะบุคลากรทางศาสนาก็ขาดความปฏิบัติที่เข้าถึง เข้าใจไหม แล้วจะเอาอะไรมาสอนล่ะทุกวันนี้ ฮะตาบอดจูงตาบอด ฮะ เหมือนกูเนี่ยเพิ่งบวชอ่ะ ฮะ หน้าตายังหล่ออยู่เลยทำไมต้องมาพูดธรรมะบ้าง มึงจะรอให้กูนั่งรถเข็นเขาจะเป็นอริยะยังไง ฮะ
อะไรอยู่
ฮะ โอ้พระอริยะเนี่ยต้องนั่งรถเข็นต้องแก่ๆใช่ไหม ฮะ ต้องได้หิ้วปีกแล้วเขาจะเป็นใช่ไหมพระอริยะเนี่ย ฮะ
อย่างนี้โรงพยาบาลสงฆ์เยอะแยะเลย
เกิดอะไรขึ้น
บางคนยังไม่รู้เลยนะหลวงพ่อ
ปากก็พร่ำบ่นว่า บรรลุธรรมเนี่ยไม่มีเพศผู้หญิงก็บรรลุได้ แม้แต่โยมก็บรรลุได้ทำไมต้องรอให้ใส่รถเข็นก่อนล่ะ ฮะ มันก็ใช้วาทกรรมใช้โวหารฮะ มันเข้าไม่ถึงอ่ะ ศาสนาเราสอนเรื่องทุกข์นะ ใครเห็นทุกข์ใครคนนั้นเห็นธรรม ธรรมนั่นแหละคือทุกข์ ไม่ใช่เบาสบาย โอ้โห น่าตลก ที่ไหนล่ะเบา มันมีเบาหรอตอนนี้มันแบกอะไรมั่งอะ ฮะ
หรือ
ในสมองมันมีแต่ความคิด
พอมันพ้นจากทุกข์มันก็น่าจะไม่ทุกข์แล้วนะหลวงพ่อพอสมมุติถ้ามันพ้นจากทุกข์มันเห็นทุกข์แล้วอย่างเงี้ย
โอ้ยมันสบายไงมันเลยบอกว่าไม่ทุกข์มันนอนอยู่ห้องแอร์สบายสะดวกแต่อย่าไปคิดว่ามันไม่ทุกข์นะ มันถมเต็มที่ไหนล่ะตัณหาน่ะ ความอยากความคิดเนี่ย นอนอยู่บ้านมันก็คิดอยากได้เมียคนอื่นอยากได้ผัวคนอื่น